สวัสดีครับชาว gaming นะครับวันนี้ก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับเรื่อง AWO นะครับศึกล้มเซียนเกณฑ์ล้มเทพนะครับหรือว่า Animation นะครับที่ผมกำลัง ซุ่มทำอยู่ตอนนี้นะครับก็ตอนนี้ได้ออกมาตอนที่ 4 แล้วนะครับก็สุดยอดนะครับเรื่องนี้ได้รับผลตอบรับดีมากๆนะฮะจะมาเล่าประวัติหน่อยนะครับคือว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะเกิดจากนะครับผมทำขึ้นนะครับโดย part หนึ่งเนี่ยก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าผมลองทำเล่นๆดูนะครับเพราะปกติก็ใน channel ก็ไม่ได้มี Animation อะไรมากนะฮะอย่างตอนแรกก็ C-Stick มาก่อนนะครับหลังๆก็มาก็ AWO มานะฮะก็ลองจัด part หนึ่งก็จะเห็นว่า ภาพนั้นกากมากนะฮะตอนนั้นแบบไม่ได้ตั้งใจทำนะฮะคือตั้งนะครับตั้งไปทำไปมั่วๆนะครับก็เนื้อเรื่องเนี่ยอยากจะรู้ว่ามาจากไหนนะครับก็คือว่ามีเพื่อนที่โรงเรียนผมเนี่ยนะฮะเขาคุยกันนะครับว่ามันมีการ์ตูนที่มัน เข้าไปในเกมอะไรเงี้ยเกม RPG ที่มันมีตีมอนตีอะไรเวลอะไรเนี่ยมีเป็นระบบของเกมอะไรเงี้ยนะฮะก็น่าจะอ้างอิงมาจากเรื่อง SQ นะฮะหรือเรื่อง อะไรเนี่ยผมไม่เคยอ่านเหมือนกันจริงๆผมสาบานเลยว่าผมไม่เคยอ่านนะฮะไอเรื่อง EXE เนี่ย XQ ของคนไทยเนี่ยที่มันเป็นแนวในเรื่องนี้เดียวกันเลยครับผม นะฮะก็ ถัดมาครับที่เราเริ่มพัฒนานะครับ ตอนนี้มาถึง part ที่ 4 แล้วนะครับก็โปรแกรมในการพัฒนาก็จะเป็นโปรแกรม Adobe Flash นะครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับชิ้นงานนะครับจาก part ที่ 4 นะฮะโอเคครับ ก็ นะตอนนี้ก็ซุ่มทำนะครับ part อื่นๆต่อไปนะครับแล้วก็มี Animation ล่าสุดนะครับอย่าง อะไรวะ MV นะครับ A Little Piece นะครับ of Heaven นะฮะ ของอะไรวะของ Avenged Sevenfold นะฮะก็ติดตามชมกันได้นะครับเดี๋ยวอยู่ไหนวะ นะฮะ นะฮะโอเค Little Piece นะฮะนะฮะก็จะมีโปรเจกต์ demo มาให้ดูกันนะครับนะฮะเอาอย่างนี้นะครับใครที่ยังไม่เคยฟังก็ไปหามาฟังกันนะครับเพลงนี้เพราะมากครับผมชอบมากครับอันนี้ก็จะเป็น MV ตัวเต็มนะครับเวลา8นาทีด้วยกันตัวเต็มแน่นอนครับผมแต่เราจะลดความโหดลงมาหน่อยนะฮะ ลดความโหดลงมาหน่อยนะฮะไม่เหมือนใน MV ตัวจริงนี่ MV ตัวจริงนี่จะโหดมากนะครับแต่อันนี้จะเป็นเวอร์ชันน่ารักน่ารักหน่อยนะฮะก็ติดตามชมกันด้วยนะครับกับโปรเจกต์ A Little Piece of Heaven นะครับผมตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับก็ต้องไม่ต้องขอขอบคุณนะครับก็ต้องขอจากไปก่อนนะครับสวัสดีครับ